ก่อนที่พระเอก James Ma จะสวมบทบาทจริงในละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์ข้าบดินทร์ของค่ายทีวีซีน กับบทเหมลูกข้าราชการไทยสมัยรัชกาลที่ ห้า ที่ต้องมาตกระกำลำบากทำให้ต้องสู้ชีวิตจนเก่งดาบเก่งมวย และในที่สุดก็กลายเป็นทหารทำให้หนุ่ม James Ma ต้องฝึกฝนเรียนฟันดาบเพื่อให้เก่งสมจริงตามบทบาท ซึ่งเจ้าตัวใช้เวลาเรียนมา สาม เดือน ติดใจจนเมื่อว่างจากคิวงานก็ต้องมาเรียนในทันทีค่ะ
ก็เต็มที่เหมือนกันนะแต่ซึ่งตอนนี้ก็เริ่ม get เริ่มมีพื้นฐานมากขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆคือ กว่าจะเรากว่าเราจะมาจับดาบได้นี่คือเราต้องเรียนตั้งแต่มวยตั้งแต่พื้นฐานการขยับร่างกายอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งจริงๆต้องบอกเลยว่าไม่ไม่ไม่ง่ายเลยเราเป็นคนชอบแอคชั่นอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งได้มา ลองศิลปะไทยอย่างเงี้ยซึ่งเราปกติเราเล่นละครเรื่องรณพีเราก็จะเป็นคิวบู๊แบบธรรมดาใช่ไหมครับอันนี้คือลงลึกเข้าไปในประวัติประวัติศาสตร์เลย ซึ่งเราก็เลยค่อนข้างจะสนุกกับมันมากเลยครับผมคือคือ character เราพ่อเหมเขาเขา เขาได้ไปเรียนดาบอัฐมาศในเรื่องไงครับคือเล่นเรียนจนเก่ง แล้วก็สุดท้ายคือเขาก็สามารถใช้วิชาที่เขาเรียนช่วยประเทศของเขาได้หน้าเซตเราก็ต้องฝึกอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่คืออันนี้เราก็มาเอาพื้นฐานให้แน่นก่อนเพื่อที่ว่าพอเราไปถ่ายจริงเราจะได้มีความรู้เยอะๆครับ
นอกจากฟันดาบแล้ว James Ma ก็ยังต้องเรียนหมัดมวยเพิ่มเติมอีก ซึ่งเจ้าตัวก็เร่งฟิตซ้อม เมื่อวานก็ฝึกปรือฝีมือเองที่บ้าน พอละครข้าบดินทร์จะเปิดกล้องในปลายเดือนนี้แล้วค่ะ จุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน